กะจะ Gssspotted
มาแล้วพี่ เล่นกันยังอ่ะ
แต่งตัวอยู่แต่งตัวอยู่กูว่าแต่งตัววันนี้ก็หมดเวลาแล้วอ่ะ
อ๋อเข้าไปแต่งตัวกันแล้วเหรอ
ใช่พี่ผมแต่งตัวเป็นคนตื่นแอลพี่เรียบร้อยแล้ว
What the
ผมไปแต่งตัวด้วยวะ วันนี้มากันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างเหลือเชื่อเลยอยู่ทุกคนก็มาเล่นมอนมอนเวิลด์เอ้ยมอนฮันกัน เอ่อตอนแรกมีแค่ผมกับไอแทน <coughs> มีพี่มีพี่กิฟตามมาด้วยแล้วมีพี่บ่วงด้วยเฉยเลยว่ะ มันเยอะแยะเลยทีนี้ ระหว่างที่ฟังเพลงจ้าทิงจาก็ เพลงเข้ากันได้ดีกับมอนฮันมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเห็นเขาว่าเขาแต่งกันได้แบบดุดันเลยนะวะแล้วผมแบบ อย่าอุ้ยเคซันเต้ มีเคซันเต้ด้วยอุ้ยคิเรีย อุ้ยมียาโซด้วยเดี๋ยวมึงแปลกๆแล้วมึงเกิดจากคนทั้งเกมแล้วมั้งเนี่ย clothing type in อุ้ยโอ้โอ้อันนี้เกมดีนะครับเนี่ย support เอ่อ แอล จี บี ที community ด้วย อืม โอ้โหอันนี้หนักเลยครับมึง support community ไหนครับเนี่ย โอ้โห นักรบที่แท้จริงน่าต้องประมาณนี้นะ โอ้โหเป็นอะไรก็เป็นได้เว้ย ไม่ ขุนเขาอันยิ่งใหญ่ถึงแม้จะยิ่งใหญ่เพียงใดก็สามารถโดนน้ำกัดเซาะได้อย่างง่ายดาย นับถือใต้เท้า สำนักอนาจารย์
เกเท่า
เฮ้ยผู้ชายดีหน่อย อาจารย์ครับอาจารย์นี่ครูบานะ เอเท่าอะไรวะ
ตอนพี่พูดดูขลังมากครับจนกระทั่งซูมออกมา
ขังจริงครับ ขังในคุกเลยนะครับ ยาวแม่งออกมาเลยวะเห็นแล้วขนลุกจริง
คนที่แล้วก็ล้อเลียนข้าแบบนี้แหละจนกระทั่งมันได้เห็นดาบในกางเกงของข้า ครูบาพกแหนมมากินด้วยหรอครับตุงจัง
ไม่ใช่เกเท่าครับ วีรชน วีรชนอีวิว งั้นแกะผ้าที่ปิดหัวนมก่อนสิครับ มันเอ่อผ้าที่ปิดหัวนมอยู่มันมันเป็นมันเป็นเครื่องหมายของชนเผ่าครับเราเป็นคนเผ่าอะ อันนี้มันดูให้ feel อยู่นะเพราะเวลาแบบแปะ หน้าไปมันดูให้ feel เป็นแบบเป็นแบบเนี้ย ดูเป็นชนเผ่าอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ มันเป็นเครื่องแบบของชนเผ่าน่ะ เออโดฟราคีใช่ใช่โดฟราคีครับผมถูกต้องเลยอะ ขอดูแมวขอดูแมวหน่อยขอดูแมวหน่อย อุ้ยน่ารักโอ้โหเม เมชอบแน่นอนครับน่ารักจัดเลย marking นี่คือ อะไรอ่ะ อุ๊ย
โจ๊กเกอร์นายทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไอ้ตาไอ้สัตว์กูบอกแล้วใช่ไหมว่าเลิกขอของเล่นกูได้แล้ว มันมันเอาหูออกแล้วปะ เชี่ยมันได้แค่นี้วะ มันได้แค่นี้วะโดเรมอนแต่ก่อนก็มีหูนี่หว่าใช่ปะ เอาจริงแม่งเหมือนโซนิกมากกว่าโดเรมอนวะตอนนี้ <laughs> ตัวอะไรไม่รู้เลย <laughs> เฮ้ยโอ้โหมันปรับหางจุดได้ด้วยว่ะ เชี่ยไอมอน ไอมอนมึงเอาของเล่นมาให้กูเดี๋ยวนี้เลยนะโถไอสัตว์นี่จะไปแอบดูชิซุกะอาบน้ำอีกแล้วเหรอ อุ้ยโคตรเท่เลยว่ะมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ สุดยอดเลยอะ เจ๋งจัดอะ ชี้ ไอมอนไอ เอาของเล่นมาให้กูกูบอกได้ใช่ไหมว่าห้ามเลิกเล่นนี่หยุดเดี๋ยวนี้นะสองคนทำอะไรอ่ะหุบปากไอ้แก ไอ้มอนมึงกล้ากับลูกกูมากเกินไปแล้วนะ
มาแล้วครับพร้อมยังครับ
นี่ไง นี่ไง แป๊บนึงพี่ไม่พร้อมพี่พี่
อ๋อ
ฮะ
โอเคโอเค
เหี้ยสำคัญมากเลยวะ เกลียดเลยวะ
ไหนดูดิ
ไอ้แต่งตัวก็เฉยๆไอ้แต่งแมวนี่แม่งเหลือเชื่อเลย
เอ้ยแต่งขนาดไหนเลยวะ
ไอ้ตาไอ้สัตว์กูบอกว่าอย่าเอาของกูไปเล่นไง
เฮีย ดู
แม่ช่วยด้วยไอ้มอนแม่งหวงของอีกแล้ว มึงแย่งของลูกกูเหรอไอ้มอนเย็นนี้ไม่ต้องกินโดรายากิ เอ้าไอ้เกียวเฮียลูกมึงมันเฮีย
แต่งแมวโดเรมอนเฉยเลย
เจ้าโคตรเท่เลยวะ เอานะ มันทาลิปสติกแต่มันไม่มีมีลิปสติกปะวะ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว กูรู้อยู่แล้วผมจะทำอะไร อย่าสงสัยเลยครับ Symmetry size Now I see the funny side. <laughs> Now I'm always smiling. เอาละตอนแรกกูบอกว่าไม่จะไม่แต่ง พอมันเริ่มนึกได้มันเริ่มมันเริ่มแย่แล้วอะพอมันเริ่มนึกได้มันเริ่มแบบมีปัญหาแล้วตอนแรกผมกะว่าจะรีบๆเข้าไปเล่นไอสัตว์เอ้ย
ไหนบอกทำใจไม่ได้ไงพี่ต้องแต่งเท่ๆแล้ว จากจางแก่ผมกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
โจ๊กเกอร์ไปเท่ตรงไหน
ห้าสิบห้า
บอกผม โจ๊กเกอร์ไปเท่ตรงไหน
นั้นสีผมหรือลอดช่องหรอครับ
มันไม่เห็นยิ้มเลยมันยิ้มอยู่อะนี่มันยิ้มอยู่
ตกลงลุงชอบโจ๊กเกอร์หรือแค่เบียวเฉยๆครับ
กด กดยังไงนะ ปรับมุมปากปรับไงอะเมาส์เนี่ยปรับตรงมุมปากได้ไม่ใช่นี่เหรอนี่เหรอ อันนี้ไม่ใช่อะ Now I see the funny side. Now I'm always smile. มันก็แค่นี้มันก็แค่นี้ โอ้ได้แค่นี้เหรอ นี่คือยิ้มสุดแล้วเหรอ เชี่ย เฟสเฟสสักเนี่ยหัวเหี้ยแล้วแล้วโจ๊กเกอร์อย่างล่ำเลยไอ้สัตว์จักรวาลไหนเนี่ย มันโจ๊กเกอร์มันต้องแปะหน้าด้วยมันต้องแปะหน้าด้วยมันต้องแปะหน้าด้วย มันต้องโบหน้าด้วยมันต้องโบหน้าด้วยมึงนะขอโบหน้าก่อนแต่ว่า opacity มัน อ่านี่นี่ opacity ลดลดไซส์แป๊บนึง
หลังจากที่ออกมาจากเมืองมอมเมาการเดินทางใหม่ของเกเท่าโจ๊กเกอร์
เฮ้ยอันนี้ดิวะอันเดียวกว่านั้นอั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 นนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเสียงเงินที่ปากแคบแคบ
เชี่ยใช่เลยสัตว์ <laughs> You know I got these scars.
พี่ต้องใส่ชุดสีม่วงด้วยแล้วไหม
กูปวดดูสัตว์เอ้ยเย้ย ตัวเท่กูเชี่ย
อย่าบอกผมนะลุงว่าไอ้หมอนี่คือเจมส์หลังออกจากเมืองเซเลน ทรงนี้คงไม่ได้ยิงแบทแมนแต่ต่อยแบทแมนตายแทนแน่ๆ โจ๊กเกอร์ปกติใส่ถุงน่องหรอครับเพิ่งรู้
Now I see <laughs> the Batman. You you have to choose, Batman. Either be gay or or get done with a gay. You want to be gay or you want to get you get yourself done with a gay. You have to choose. Only one choice. Tick tock, tick tock.
อันนี้จักรวาล What If ที่โจ๊กเกอร์ชนะทุกอย่างปะ เกมใหม่ของฝั่งคอมิก ดี ซี เหรอครับ
ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยสัส อุ้ยผมเปลี่ยนนี่ อยากเปลี่ยนนี่เป็นแบทแมนแล้วว่ะ เอ้ตัวนี้ได้เลยเปลี่ยนหน้าขาวหน่อยนึงอะเอาเสียต้องทุบนะฮะ ทุบหน่อย
สงสัยโจ๊กเกอร์ตัวนี้จะโดนแบทแมนในซีรีส์ทำต่อยจนไปฟิตกล้ามมา
โอ้ย เชี่ยแบทแมน Stop it, Joker. Why am I a cat, Joker? What did you do to me? You're my cat now, Batman. No worries. I'm gonna take good care of you. We're gonna be buddy buddies. I want to be your buddy, Batman. Hey, Joker, why am I a cat? Why am I a fucking cat, Joker? You are, we're gonna, we're gonna travel together, Batman. We're gonna travel the world of monsters together. We'll hunt monster, sleep together, and oh, who knows what will happen. เหลืองเหรอ ว่ามันสีเหลืองเหรอฮะ พื้นหลังเหลืองแต่ลายดำ โอ้ยกดไม่ได้ว่ะกดไม่ทัน โอ้ โอ้ยมันไม่ได้ marking ยังไม่พอไปบอกเลยครับไปบอกให้เขาเพิ่ม marking ด่วนเลย marking ยังไม่พอเว้ยมันต้องมี marking เพิ่ม ต้องเอาไปเป็นสีขาวเหมือนเดิมมันต้องมี marking เพิ่มมันต้องมี marking เป็นวงกลมอันนึงแล้วก็มีลายข้างในอีกอันนึง marking ไม่พอ ต้องมีมันต้องมี marking เป็นวงกลมกับ marking เป็นค้างคาว เอาเท้าไปก่อนเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแบบ feedback เขาฮะอันนี้ก็แค่นี้ก็ไม่งั้นกูไม่ได้ไปไหนแน่เครียดกูปวดหัวเลย <laughs> น่ารัก Now I see the funny side. เรามาได้แบบเรามาต่างโลกเราซ่อนตัวครับ เพลิโก้เนมเชียจะวะ เชียร์ยักหน้าใส่กันด้วยโคตรน่ารักเลย Now you can't you can't say that you're Batman, Batman. Now you go by the name of Mister B. Why do I have to be Mister B, Joker? I don't want to be Mister B. You're gonna be my Mister B anyway. Nobody can hear you except me, Batman. Now that's that's smart. เจ บี ผจญภัย let's go Woohoo เจ บี forever. ไอ้เหี้ยเกลียดการที่มันใส่หมวกคลุมแล้วมันเห็นแค่ปากแล้วมันยิ้มว่ะมันโคตรเป๊ะเลยว่ะยี่เกมโคตรดีเลยว่ะ เกมดีเกมดีครับ โอ้ยทางนี้ ทางนี้ hunter ว้า
君のことは聞いている。
ชื่อเสียงของแกโด่งดังนานนะ
今日呼ばれたわけ。
รู้ใช่ว่าฉันเรียกแกมาทำอะไร เรียกอ่ะ มาไปดินแดนเบื่อดินแดนที่ลับแลใช่ไหม
ここよりはるか東に
ใช่แล้วล่ะ
かつて大国
แต่เอาแบบที่ตรงกว่านั้นก็คือผู้คนที่เรา
千年の昔だ。
บอกว่ามีหมู่บ้าน หมู่บ้านในที่ที่เราไม่เคยคิดว่าจะมีคนอยู่ได้
信じがたい学術院が揺れているのは知ってた通り。
หลายปีผ่านมา
文献に
ผ่านมา
その里の記録は。
หมู่บ้าน หมู่บ้านนั้นคุณคิดว่ามันมีอยู่จริงอย่างนั้นเหรอ ไม่มีอะไรจริงแท้แน่นอนหรอก
彼のペンダン未知の物質で作られていた。
แต่ว่าบางทีแล้ว เอ่อเอ่
次に少年保護の
อ
はい。
ดูเหมือนกับว่ามันอาจจะมี
当時とあるモンスターが里を襲撃。
ปีศาจบางตัว ที่
彼は単身逃げ延びた。
ที่ไล่ออกจากหมู่บ้านนะอย่าช่างไอ้ปีศาจเหี้ยนะ
だが使った地下道が
มึงมึงออกไปจากห้องกูก่อนไป
その後我々が保護した。
ไม่ต้องพิทิ้งมึงออกจากห้องก่อน เหี้ย
人々の安否は、
不明。
モンスターの情報。
不明。だが学術院の見解ではすでに滅んだモンスターの里を目指すには
ตามหาหมู่บ้านคงจะไม่ง่ายนายต้องการเออคนนำทาง
現地の調査。そこで
เออพูดว่าแล้วฉันก็มีภารกิจพิเศษให้นายอยู่พอดีเลยอะ
君に
アルマと申します。
สวัสดีค่ะชื่ออะไรวะ
大丈夫。
เข้ามาก่อนเลยก็อย่าขำเยอะนะ นาธาแหละ
いい場所があったらベースキャンプを作るって。
ทันทีที่เราเจอที่ที่เราจะ
腕が鳴る。
ไปได้เราก็จะไปทันทีเราจะได้เริ่มสักทีอะนะคะ
すべてはそこからですね。頑張ろう。
มันต้องเยี่ยมอย่างแน่นอน นอนดูนั่นแน่ โว้ว แย่ทรายแล้วโคตรเท่เลย ง่าฮ่าฮ่าฮ่าง่าง่า ดูเหมือนกับว่ากำลังฉุนเป็นพิเศษ มันฉุนอะไรหรือเปล่านะมันฉุนโจ๊กเกอร์เหรอ โอ้ไม่ มีคนอยู่ เราเข้าไปใกล้กว่านี้ อะไรอะไรเขาชนเลยเหรอครับ
どうしろっての。
เอาทำไงอะทำไงดีอะเดี๋ยวก่อนนะนั่นอะไรกันอะ
あれで近づこう。
นั่นเป็นพาหนะของเรายังไงล่ะสาวๆเฮ้ยโจ๊กเกอร์แกไปคนเดียวโจ๊กเกอร์
僕も行く。
อยากทำก็ทำมาสิแบทแมน <laughs> ฉันชอบจริงๆ <laughs> โจ๊กเกอร์อย่าโดนลงไปโจ๊กเกอร์ <laughs> Now I see the funny side โจ๊กเกอร์แกออกมาคนเดียวอย่างนี้มันอันตรายนะไม่มีอันตรายเกินไปหรอกแบทแมน
行くぞ。
เราต้องช่วยเด็กคนนั้น ฉันคิดว่าเราผ่านไปไม่ได้นะ แต่ว่าเราดูเหมือนว่าจะโดดข้ามไปได้ ฮ่าดูเหมือนกับว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันจะรู้ทางไปของมันเองนะ โว้วเท่ชะมัดญาติเลยฮะ ดูเหมือนอยู่ในอันตรายฉัน
あれを使おう。
ฉันรู้ว่าต้องทำอะไร แอล ที ยิงโอ อาร์ ที เหรอฮะ Fire Skim ยิง เหมือนเป็นยิงแบบสลิงอะไรสักอย่างนะน่าจะยืมมาจากแบทแมนอันนี้ เชียเจกับบีในต่างโลกโคตรเท่เลยแต่ผมว่าเปลี่ยนเสียงแมวเป็นเสียงแมวดีกว่าเว้ย เสียงแมวเป็นเสียงคนไม่เท่เลยเสียงแมวเป็นเสียงแมวแล้วแบบมีแต่เราคนเดียวที่ได้ยินเป็นเสียงโจ๊กเป็นแบทแมนดีกว่าเยอะเลย ฮันเตอร์นายต้องการสิ่งนี้นะ <laughs> ดูนี่สิแบทแมน มีดที่พ่อจะทิ้งเอาไว้นายอยากรู้ไหมว่าฉันได้แผลนี้มาได้ยังไง ได้พูดเรื่องนี้ฉันไปฟังเป็นร้อยรอบแล้วโจ๊กเกอร์ หนุ่มน้อยบอกมาสิฮะว่าพี่เชอของเธออยู่ที่ไหน
セクレト、
ซิเครโต
お兄ちゃんの匂いを
เขารู้เขาจำกลิ่นของพี่ผมได้
覚えてる。
ขอร้องละ
この人を
พาคนเหล่านี้ไปช่วยพี่ของผมด้วยนะ อ้าว
頼む。
แกรู้ไหมว่าเออฉันได้แผลนี่มาหยุดเดี๋ยวนี้โจ๊กเกอร์หยุดเล่าเรื่องนี้ไปเรื่อยเลยแล้ว
くるね。
แบทแมนแกนี่มันขัดสนุกฉันตลอดเลย ระวังตัวด้วยนะ อุ้ยไป แบทแมนแกเป็นอะไรหรือเปล่า แกอยู่มาวิ่งวนรอบฉันที่แบทแมนฉันกำลังลองอาวุธอยู่ เชี้ยมิด โอเคเอานี่แหละ เบียว
あそこに。
ตรงนั้นน่ะ เชี่ยทำเค้นจริงด้วยฮะ โอ้โนมันกำลังจะโดน monster เฮนไท เราต้องลงไปช่วยเขาโจ๊กเกอร์โอ้กำลังสนุกเลยแบทแมนแล้วมายืนดูตรงนี้สักหน่อย แกอยากรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงได้แผลตรงนี้มาเออผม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 อยากรู้แต่ว่าผมต้องทิ้งไอ้นี่ไปไม่ได้ตอนนี้ต้องฟังพร้อมกันน่ะ จดปลุกนกมาฟังก่อนสิ แทงแทงแทงเดี๋ยวค่อยไปฝึกเอาทีหลังเอาเอาผ่านไปเจอหน้าคนอื่นก่อนเพราะฉะนั้น วิ่งหน่อยหนุ่มวิ่งไง อาร์ ที อะไม่ใช่ โอ้โห หนึ่งพฤศจิกายนฉันเดินทางลงกับแบทแมนอีกแล้วมีความสุขจริงๆ อย่าจดไลค์โจ๊กเกอร์ ฉันไม่บอกหรอกแบทแมน ปลอดภัยแล้วหนุ่มน้อยออกมาสิ ขอให้เราได้แนะนำตัวเองพวกเราเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าก่อนครับช้าก่อน อยากรู้อย่างนั้นเหรอครับอย่าดีกว่าค่ะโจ๊กเกอร์ พี่จ๋า ภาพของครอบครัวตอนอยู่ด้วยกันอบอุ่นจริงๆว่าไหมแบทแมน อย่าคิดอะไรแปลกๆนะโจ๊กเกอร์ ฮันเตอร์สวัสดีจ้าเราเอ่อพบเจอพวกโดชากุม่าฉันได้ทำการ mark ไว้ใน map เรียบร้อยแล้วเผื่อว่าถ้ามีอะไรก็ไปช่วยตรงจัดการตรงนั้นหน่อยนะแล้วก็เอาอันนี้ไปด้วยนะคะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อคุณนะ
了解した。
เข้าใจแล้วล่ะเอามา ว่าแต่เธอ เธอสวยเหมือนกับแฟนของฉันเลย ฉันเคยมีแฟนพอแล้วค่ะ ฮันเตอร์ไปทำอย่างอื่นเถอะ ทุกคนฟังนั้นมันสิบรอบแล้ว โคตรเซ็งเลย ไม่มีใครอยากฟังเรื่องราวของฉันเลย
พี่อยู่ด้านหน้าเนี่ยอยู่ด้านหน้าตรงทางทางออกอ่ะ
ไม่เจอว่ะ
มันคนละอันหรือเปล่าคือแบบตอนที่แบบแทนชวนมาบางพี่กด
อ่าไม่ อ่าเดี๋ยวนะพี่พี่บอกเข้าเข้ามาหรือยังนะครับพี่
หิวนะ
ยังเลยด้านซ้ายมันยังเป็นเมแกนฟ็อกอยู่เลย
กินด้วยกันสิแบทแมน
อ๋อคนละล็อบบี้และเลยไม่เห็นกัน
อ่าไม่ไม่ไม่เป็นไร อ่ะพี่เอ่อต้องต้องต้องจอยก่อนพี่
จอย
เออไม่ไม่ถึงเออพี่พี่บ่วงจอยเข้ามาในตี้ก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปทำ quest
เนี่ยที่แทนชวนมาพี่กดรับแล้วอ่ะด้านซ้ายมันไม่เห็นขึ้นเลยว่ามันเข้าปาร์ตี้อ่ะ
เข้าเข้ามาในแคมป์แล้ว
คนตื่นกรูสฉันไม่เชื่อในธรรมะของแกใช่ไหมแบทแมนเอาแบทแมนใช่ไหมไหนวะแบทแมนไปไหนอะแบทแมนไม่มาด้วยเหรอ
ไม่มาไม่มาถ้า
โอ้ยเชี่ยแบทแมนอยู่เต็นท์เหรอ
อาริโก้ไม่มา
กฎแห่งกรรมใหม่นะขันห้า
แกอยากรู้ไหมว่าทำไมฉันได้แผลนี้มา
ขันมันมีกี่ขันวะเนี่ย
วงกลมเล็งที่แผล
เฮ้ย
มันน่าจะใกล้แล้วปะ
แบบใหม่แล้วอะ
เคยมาแสดงว่ามันจะตายแล้วเหรอ
อุ้ย
อุ้ยเฮียสวยสัตว์
เฮียสวยชิบหายมองไม่เห็นเลยเลย ภาพต่ำสุด
หนูมันร้องยังพี่ หนูมันร้องยัง
ภาพต่ำสุดแสดงว่าคอมกากใช่ไหม
หนูแม่งแบบกิ๊ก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 ช่วยด้วย หางก็เจ็บหางก็ปีกซ้ายมันเจ็บเหรอ
หางก็เจ็บกระปีก
หางก็เจ็บกระปีซ้ายเหรอพี่
กระปีกก็เจ็บซ้ายหาง
หางก็เจ็บกระปีซ้ายหางก็เจ็บกระปีซ้าย
หางมันเจ็บหางมันเจ็บ
หางกระจิกกระปีซ้าย
เฮ้ยระวังหามันจิกกระปีซ้าย
ทำไมพี่หางกระจิกกระปีซ้ายอยู่มั้ง
หางเจ็บมากหางเจ็บมาก
เดี๋ยวพี่
ไปห่างไม่ทันวะ
มีบัตรเลยบอมเลยน่ารักจัง
อืมมันล่วงมันล่วงมันล่วงพี่ยิงหางมันปะ มันไม่ล่วงหรอวะน้อง
ผมหมดเรื่อยพี่ อ่ะ
กดยาก่อนกดยาก่อน อุ้ยโอ้โห
มันไปไหนอ่ะ
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะมันนิ่งเหรอ
มันบินหนีมันบินหนีมันเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยยังหนีอีกเหรอ
ตามมาแล้ว
เชี่ยนึกว่าตรงนี้แม่งที่สุดท้ายแล้วมึงหนีอีกเหรอ
โอ้ตัวนี้ยังสวยเลยหนีเหรอวะ
มึงมีสวยกว่านี้อีกเหรอหรืออะไร
โหถ้าไปสวนคนนี้หนูพี่ตายแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ พี่ยิงเข้าไปที่รูตูดมัน
มันเป็นจุดอ่อนเหรอพี่หรืออะไร
เป็นจุดอ่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย เชี่ยยิงรูตูดมันโมโหเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมีจุดอ่อนแล้ว เอ็งตายเออหนูเอ้ย ลุงท้อเลย
โอ้
เฮียเหนื่อย
โอ้
ว้าวมีถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูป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 มายืนอยู่ข้างหน้ามาแล้วถ่ายรูปกัน
เชี่ยไอ้นายเหมือนโจ๊กเกอร์จริงว่ะ
ดูดิ
You know how I got these scars
กูเป็นเลดี้กาก้าแล้วกัน
แล้วแต่นี่
โอ้โหแทนแม่งอุบาทแม่งหนักเลยตอนมึงสร้างตัวมึงเอาออกมาได้ยังไงวะเนี่ย
ยืนยืนตรงๆนี้ยืนตรงๆ
หัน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 มองแบบมองทางจอเหยียบหัวมันเออ
สิบวิสิบวิแล้วสิบวิ
สามสองอุ้ยเอาไปทันแล้ว
เอาเชี่ย
พี่พี่ผมว่าต้องอีกรอบหนึ่งก่อนเพื่อมาถ่ายรูปใหม่
นายขออย่างหนึ่ง
ว่าไงเพื่อน
อยากจะ crossover ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอะ
อะไรอะไรอะไรมึงจะเข้าเป็นแบทแมนไอ้สัตว์ โปรตุเกสฟีซ่าเฮียอะไรสัตว์ ไอ้นุกนี่มึงเหรอ
Come bro yeah it's me
มึงบอกนะว่ามึงตั้งเป็นฟีเซอร์อะ
มาดิโจ๊กเกอร์ฟีเซอร์สักครั้งดิ
โปรตุเกสฟีซ่า
ไหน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 
โปรตุเกสเหรอ
ใช่
พี่เคยดูเหรอเออเออเออพี่ เออแค่แค่เราเออเออ
<laughs>
ฟรีซ
สวัสดีโจ๊กเกอร์
แกรู้ไหมว่าทำไมแกถึงไม่มีวันสู้กับโงกุลได้ฟรีเซอร์
มันก็แค่ชาสยาขั้นต่ำ
แกกับฉันร่วมมือกันทั้งกอแทมแล้วก็ดาวไซยาไม่มีอะไรที่เราจัดการไม่ได้
<laughs> ได้เลย ทำให้กอแทมเป็นของพวกเราสิโจ๊กเกอร์ โอเคพอใจแล้วพอใจแล้วไหนพอใจแล้วขอบคุณมาก
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไอ้นุ๊กมึงมึงปิ้งปลาตรงนี้ด้วยเหรอมึงกูกินด้วยได้ป่าวะมันหรือมันมึงกินได้คนเดียว
เออจริงๆมันมันได้คนเดียวอ่ะ
ไอ้เชี่ยแล้วตอนแบบพระเกมเต็มออกมามันจะแบบนั่งกินด้วยกันได้ปะ
ไม่ไม่น่าได้นะ
เชี่ยผิดหวังนะเว้ยแบบมันมันไม่มีแบบแคมป์ไฟที่นั่งกินด้วยกันสี่คนเหรอ
อันนี้มันแบบว่า เออว่ะไม่ไม่มีนะ
โอ้ยถ้ามันมีนะไอ้เชี่ยมึงหาฟรีเซอร์มาคนนึงหานี่มาคนหาวอลเดอมอร์มาคนนึงแม่งครบเลยนะเว้ยนี่แม่งแบบรวมตัวร้ายอะแบบทีมตัวร้ายสี่ตัวโอ้โหมากู้โลกอะแม่งเหมือนอิเซไก
เออ ตั้งเตาบาร์บีคิว เออเออน่าสนใจเฮ้ย
อิเซไกเป็นแบบว่า feel เหมือนแม่งแม่งแม่งเหมือนเป็นโดจินที่มึงไปเจอแบบตามไอ้นั่นนะแบบอยู่ๆก็ไปเจอตามหนังสือการ์ตูนที่คนแม่งอยากวาดขึ้นมาแล้วมีอยู่แค่ตอนเดียวเป็น one shot อะไอ้เหี้ย
เออเออ
โอ้โหเจ๋งเลยอะ
เฮ้ยเราในมี raw raw meat ป่ะ
ทำไมอะ
จริงมันย่างย่างไอ้เนื้อเองได้นะแบบว่า manual น่ะ
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่ากิน
อ่า
ลองเอาเตาบาร์บีคิวออกมาดิ
มาทำไงวะเดี๋ยวนะ
portable barbecue อะ
เอ่อ the table
เดี๋ยวออกออกมาประมาณตรงตรงนี้น่าจะดีกว่ามั้ง
portable เตา อ่ะแล้วไงต่อ
อ่าตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยใช่ใช่
วางเนี่ยเหรอ
ลองใช่
เชี่ยโคตรเท่เลย
มี มี grill meat อะไรอย่างงี้ป่ะ
มี recommended meal มี grill grill meat ไม่มีแต่มีแต่
อ๋อ แต่แต่ไม่มีแบบว่า grill เอง
meal ไม่มี grill meat
โอ้แย่ว่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อแต่จริงๆแบบว่ามันมีสูตรย่างเนื้อด้วยไง
อืมว้ายเฮียอะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อร่อยปากระเบิด
สัตว์ตกใจหมดเลย เอาปลาเนี่ยไม่เคยคุกปลาเลยขอคุกปลาหน่อยปลากับกุ้งแซ่บแน่นอนนะปลากับกุ้งแล้วสมุนไพรเดี๋ยวดูดิขอดูเป็นอย่างสุดท้ายแชทหิวเล่นโอ้โห
เฮีย
ฟรีเซอร์แกไม่มากินกับฉันอย่างนั้นเหรอหืม โอ้เอ้า what the fuck มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นอากาศมันร้อนเกินเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
หม้อระเบิดไงใช้เตาแก๊สอ่ะ
ไอ้เชี่ยเตาแก๊สแม่งระเบิดไอ้เปรต ผมกำลังจะแซ่บเลยเวยเอ้ย อร่อยครัวระเบิดเลยมึง เออสบายใจแล้ว
แก๊สรั่ว
เจอกันอีกสามเดือน
สบายใจแล้ว
เจอกันอีกสามเดือน
เออ
<laughs> โอ้โหภาพประสบการณ์ดีๆจริงๆนะ แม่ง
จริงนะ
รู้สึกเลยว่าเป็นเกมที่ดีแน่นอนแบบเนี้ย
อืมเหมือนเล่นเทคเก้นน่ะ